ที่ใหญ่ของวงการงานไม้เลยก็คือเจ้า gts 10 xc ของ Bosch ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าอยู่เป็นกลุ่มบนแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่เรียกว่าความครบเครื่องความเสถียรหรือว่าคุณสมบัติต่างๆ มี soft start มีเบรกแล้วก็มีตัวนี้ครับ cross cut มีรั้วที่ flange ที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ เพราะเจ้า สิบ XC ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่หลายคนชอบมันก็เพราะว่า มันมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ความเสถียรความน่าใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงมาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้า gts 10 xc ตัวเนี้ยเราไทยคอมพิวเตอร์เอามารวมเข้ากับโต๊ะงานไม้เนี่ยยิ่งสมบูรณ์แบบเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า ผมรวมความเป็นโต๊ะ workbench เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ตัว router trimmer ที่เราไว้กัดลบมุมเนี่ยด้วยนะครับ flange หรือว่ารั้วเนี่ยยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ซอยไม้ได้กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่มฟังก์ชันที่ใส่จิ๊กซอว์หรือว่าเราสามารถตัดโค้งได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นตัวที่เป็นโต๊ะเลื่อยตัดตรงนะครับ ซอยไม้โค้งได้ แล้วก็ลบมุมได้ในขณะเดียวกันเป็นโต๊ะงานไม้มีปากกาให้อีกตัวหนึ่งหลายท่านก็เอาไปปรับเป็นหน้าไม้ได้อีกนะครับ ตัวนี้นี่มันมีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดไปได้อีกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงว่าหน้าที่ของตัว Bosch สิบ XC ที่ทำร่วมกับไทยคาเพนเตอร์ตัวนี้นะครับ มันมีฟังก์ชันอะไร เดี๋ยวไล่เรียงกันไปเลยครับครับ เริ่มต้นของ สิบ XC ตัวนี้ผมก็ให้ดูฟังก์ชันการตัดเดี๋ยวคือฟังก์ชันของรั้วตัดเขาเนี่ยดีครับ แล้วก็มีปรับรั้วได้ ปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มี stopper ให้นะครับ เราอยากจะไปที่องศาเท่าไหร่ตัวนี้ฮะเขาจะมีตัดสี่ห้าเลี้ยวไปนะครับ เอียงไปนะครับ เอาลงปุ๊บชนปึ๊กนะฮะแล้วก็ล็อกอ่านี่ตัดสี่ห้าจะตัด เก้าสิบ เอา stopper ขึ้นนะครับ อันนี้คือรั้วที่เป็นรั้วตัดของเขาที่มันดูแล้วมันก็ดูแล้วอ่าดูดีแล้วมีมาตรฐาน แล้วมีนี่ครับโอ้ยพาไปอย่างนี้นะครับ พาไม้ท่านไปอ่าเดี๋ยวผมจะลองตัดไม้ให้ดูนะครับ ง่ายๆเลย ตัวนี้เดี๋ยวฟังเสียงแล้วก็ดูการ soft start การขึ้นของตัวเลื่อยนะครับผมเปิดให้ดู นะมันก็ค่อยขึ้น มันจะไม่ปึ้ง แล้วผมปิด ปิดมันจะฟู่มันจะมีเบรกช่วยนะมันจะเบรกเร็ว อันนี้ผมใส่เครื่องดูดฝุ่น auto ของตัว Bosch เขาเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดฝุ่นไปด้วยกันเลยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองตัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีรั้วซอยอย่างที่ผมบอกรั้วซอยตัวนี้ล็อกหน้าล็อกหลังเลยครับดึงเข้ามามันก็จะแน่นแล้วก็มันจะมีความ smooth นะครับเนี่ยฮะเราเลื่อนไปมันก็ออกพร้อมกันนะครับล็อกการซอยไม้ทั่วไปก็ซอยได้แต่วันนี้ผมจะใช้จิ๊กตัดเอียงเนี่ยถ้าท่านตัดเอียงไม้ ผมจะตัดเป็นรูป taper อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซึ่งถ้าท่านตัดธรรมดาตัดยากผมก็มีจิ๊กช่วยนะครับตัวนี้เป็นจิ๊กตัดเอียงช่วยง่ายๆนะครับ ง่ายๆครับเราใช้พร้อมกับรั้วซอยไปเลยนะครับตัวนี้ตั้งให้ขนานกันนะครับกับรั้วซอยของเราเดี๋ยวผมจะตัดจิ๊กตัดเอียงแล้วก็ทำให้ท่านดูรู้สึกว่าเฮ้ยจิ๊กตัดเอียงนั้นมันการตัดเอียงไม้มันเป็นเรื่องไม่ยากเลยแล้วปลอดภัยด้วยเรามีแคมนกกดตรงนี้นะครับพาไม้ไป นะครับตั้งใบให้สูงขึ้นมาเลยชิ้นงานของท่านนะครับ นะครับตรงนี้ใบสูงได้ถึงเจ็ดเซนกว่าเลยนะครับตัวนี้อ่ะไป นะครับ ตัดเอียงเนี่ยครับมันปลอดภัยไหมครับเนี่ยตัดเอียงปุ๊บตัวนี้เป็นแคมนกนะครับล็อกฮะ ตัดเอียงถ้าจะเอียงสองครั้งก็ยังได้นะครับเดี๋ยวผมตัดเอียงได้สองครั้งเลยนะครับตรงนี้เอียงซ้ายเอียงขวาได้ด้วยนะครับตรงนี้ง่ายครับตัดเอียงอย่างนี้ใช้รั้วซอยของเขาอย่างเงี้ยฮะมันปลอดภัยแล้วก็ดูแล้วมันแน่นหนาดีครับ อันนี้ก็ตามราคานะครับ <laughs> สิบ เอ็กซ์ ซี มันราคาสูงหน่อยแต่ว่าตามคุณภาพตามราคานะครับถูกและดีไม่มีครับครับถัดมาเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่ผมเสริมเข้ามาก็คือการใช้จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ปกติถ้าท่านตัดใบนะครับดูใบครับมันจะเอียงได้นะฮะโอเคนะครับใบจิ๊กซอว์เนี่ยมันเอียงได้เพราะมัน stand-alone ไม่มีอะไรผมก็ทำตัว ช่วยประคองจิ๊กซอว์นะครับถ้าท่านดูด้านหน้ามันก็จะมีตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับผมก็จะประคองใบตัวนี้ฮะมีลูกปืนสองฝั่งนะครับจะประคองใบให้ต้องตั้งตรงแล้วก็ตั้งฉากนะครับเพราะใบมันจะเอียงเห็นไหมฮะยิ่งถ้าใบโดนความร้อนเนี่ยมันจะเอียงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านตัดเนี่ยโอกาสที่จะบิดมันมีนะครับแล้วตัวนี้ใบ bosch เขาเคลมว่าตัวนี้ตัดได้เร็วเดี๋ยวลองดูครับตัดเร็วตัดเบายังไงนะครับตัวนี้จิ๊กซอว์สำหรับตัดซอยโค้งเมื่อกี้นี้เลื่อยแล้วตัดตรงใช่ไหมฮะตัวนี้อยากจะซอยโค้งยังไงใช้จิ๊กซอว์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าประโยชน์ของมันก็คือช่วยประคองใบด้วยนะครับ ไป นะครับตัวนี้ปรับรอบได้นะครับเดี๋ยวปรับให้เร็วนิดนึงนะครับ เรากินโค้งไปเรื่อยๆครับ กินเร็วครับกินเร็วใช้ได้เลยครับ นะฮะ นี่คือใช้ซอยโค้งนะครับเนี่ยฮะ ก็ใช้จิ๊กซอว์เลยนะครับตัดซอยโค้งนะครับ ครับฟังก์ชันถัดมาเมื่อกี้จิ๊กซอว์แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น trimmer หรือว่าเราเตอร์ก็คือเราติดได้ทั้งสองรูปแบบนะครับไม่ว่าอะไรแต่ผมก็เพิ่มฟังก์ชันที่มีรั้วเข้ามาตรงนี้นะครับจริงๆรั้วตัวนี้ใช้กับเลื่อยตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าบางทีตัวเลื่อยของเขาเนี่ยซอยไม้ได้ไม่กว้างตัวนี้เราขยับมาออกมาได้เลยนะครับก็ใช้กับรั้วซอยก็ได้ใช้กับเลื่อยหรือว่าเราจะใช้กับ trimmer หรือว่าเราเตอร์ได้ครับรั้วตัวนี้ผมก็ทำขึ้นมานะครับตัวนี้ฮะเราก็ใช้ร่วมกันและตัวนี้เป็นหัวกะโหลกดูดฝุ่นนะครับไว้สำหรับดูดฝุ่นได้แล้วก็ตัวนี้ก็มีตัวเขาเรียกว่า กาดนะครับช่วยครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไม่ได้ใช้รั้วถ้าเกิดไม่มีลูกปืนก็ใช้รั้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยมีลูกปืนผมก็จะอนุญาตดึงเอารั้วออกนะครับแล้วเราเมื่อกี้ที่เราซอยโค้งไปลูกปืนมันก็จะวิ่งไปตามขอบตัวนี้ ตัวนี้เมื่อกี้เลื่อยของเขาเนี่ยครับตัดมาดูเนียนนะครับยังไม่ได้ขัดเลยนะครับตัวเนี้ย อันนี้ใบของเขาก็โอเคโอเคนะครับใบดีมากๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาเมื่อกี้เราซอยโค้งเสร็จแล้วก็มีโค้งข้อดีของลูกปืนคืองานจะไปรูป freeform แบบไหนมันก็ไปตามโค้งของเราอ่ะเดี๋ยวผมจะลบมุมลบให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่ะไป ถ้าเกิดงานท่านโค้งท่านใช้ลูกปืนมันก็จะโค้งตามงานของท่านไม่จะง่ายครับแต่ถ้าถ้างานตรงท่านก็ใช้รั้ว รั้วก็ได้ครับมันจะวิ่งตรงข้อเสียของการใช้ลูกปืนคือรอบมันจัดท่านระวังลูกปืนแตกงานท่านอาจจะเสียได้ถ้าลูกปืนแตกนะครับมันจะเข้าไปเพราะฉะนั้นลูกปืนเนี่ยมันฉีดโซแนกหรืออะไรช่วยนิดนึงมันจะร้อนแล้วมันจะแตกง่ายเพราะว่ารอบเป็นหมื่นรอบแล้วลูกปืนจะเสียนะง่ายนะครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับเจ้าโต๊ะเลื่อยตัวนี้ก็คือสามารถเป็นตัวกัดขอบลบมุมซ้อนร่องอะไรได้หมดเลยนะครับอ่ะฟังก์ชันต่อมานะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์อีกก็คือเป็นโต๊ะ workbench นะครับโต๊ะ workbench คือมันดียังไงถ้าท่านจะตัดจะเจาะจะใสนะครับ มันก็จะง่ายเพราะว่าท่านมีปากกานะครับเนี่ยฮะท่านมีปากกาเสร็จท่านอยากจะใส่ไม้นะครับง่ายๆเลย ถ้าท่านไม่มีตัวตัวตัวจับนะครับเนี่ยใส่ไม้มันก็ยากทีนี้ถ้ามีตัวกลับเนี่ยใส่ไม้แล้วผมจะลบมุมนะครับเนี่ยฮะ ลบมุมลบมุมไม้ นะครับลบมุมไม้มันก็จะง่ายนะครับเนี่ยฮะลบมุมสี่ห้า นะครับมันก็จะง่าย หรือว่าถ้าจะใส่จะตัดจะเจาะอ่ะจะเจาะนะครับ นะฮะเดี๋ยวบอสเขาว่าตัวนี้ท้องสูงนะครับนะฮะจะเจาะเจาะสองชั้นหรือเจาะอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าอันนี้เราจะเจาะยึดเกลียวปล่อยตัวนี้ดีกันครับเจาะแล้วคว้านหัวเลยนะครับ นะครับเจาะแล้วคว้านหัวเลยยิงเกลียวปล่อยนะครับอย่างเงี้ย เจาะช้าไปนิดนึงปรับฟังก์ชันให้เร็วขึ้นนะครับอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเจาะช้าเกิดอะไรขึ้นครับขอบไม้แตกแต่ถ้าเจาะ ปรับฟังก์ชันให้เร็วขอบไม้มันจะแตกน้อยลงนะฮะกินเร็วด้วย นะฮะ ความเร็วรอบมีผลนะครับในการทำงานนะฮะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆตรงนี้สำหรับเจ้าตัวการใช้ปากกาหัวไม้ตัวนี้นะครับเรามีปากกาหัวโต๊ะตัวหนึ่งมันก็จะง่ายสำหรับการทำงานงานไม้สำหรับช่างไม้เรานะครับ ครับถ้าท่านสนใจเจ้าโต๊ะเลื่อย สิบ XC บวกกับโต๊ะงานไม้ของไทยคาเพนเตอร์ตัวนี้ สามหมื่นปลายๆนะครับและเจ้าตัวนี้ผมก็ยังใส่กับตัว Bosch GTS สองห้าสี่ ตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น สองหมื่น ต้นๆนะครับตัวนี้ได้สามรุ่นเลยนะครับ สิบ เจ ผมก็ใส่นะครับสรุปแล้วเจ้าตัวนี้ผมใส่สามรุ่นเลยก็คือสองห้าสี่ สองหมื่น ต้นๆแล้วก็ สิบ เจ ก็จะ สามหมื่น ต้นๆแล้วก็ สิบ XC ก็จะเป็น สามหมื่น ปลายๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่จริงๆถ้ามาอุดหนุนที่ร้านเราเราก็รวมส่งให้แล้วด้วยหรือจะมาหน้าร้านผมจะประกอบเป็นรูปนี้ไปให้เลยก็ได้นะครับไปที่ร้านเราก็ได้อยู่ที่นครปฐมนะครับส่วนถ้าหน้าเว็บก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยคาเพนเตอร์ ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ที่ทำให้งานไม้เป็นเรื่องง่ายนะครับ